หลายอย่างแต่มันไม่ได้ดื่มโยงเหิงมันถึงได้แย่สักขนาดนั้น นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเนี่ยกินแล้วอย่างก็อย่างนั้นแหละอ่ะมันไม่เปิดใจก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ นะถ้าเปิดใจหน่อยมันดีกับดีบอกแล้วถ้าคุณป่วยเป็นโรคอะไรกินยาโรงพยาบาลเนี่ยนะมันไม่ดีคุณมาดื่มโยงเหิงเลยเดี๋ยวโรคคุณจะไปทิ้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ รถนะคะผอพึ่งนอนหนู1049นครราชสีมาค่ะ ล้อเหลือข้างเดียวแล้วเชิญหน่อยนะคะ <laughs> โจรมันเยอะนะคะตอนนี้นะคะอย่าเดี๋ยวฉันคะนิสสันนะคะนิสสัน นะ กินกี่ขวดถึงจะหายนี่คือคำถามที่ทันสมัยถามกันเยอะเลยใช่ไหม เยอะเลยนี่ไงกินกี่ขวดถึงจะหายตอบไม่ได้ โยงเหิงไอ้ที่เขาถามว่ากินกี่ขวดเพราะอะไรมันแพงใช่ไหม กินกี่ขวดตอบไม่ได้ถ้าคุณมีโอกาสกินคุณมีดีกับดี เราตอบไม่ได้เพราะร่างกายกับการปรับสมดุลในร่างกายมันต่างกันไม่เหมือนกันเพราะนั้นบอกไม่ได้กินกี่ขวดตอบไม่ได้นะกินกี่วันถึงจะหายก็ตอบไม่ได้ถ้าคุณดื่มมีโอกาสดีกับดีคำว่าถ้าไม่ดื่มไม่มีโอกาสพูดได้เท่านี้ค่ะ พูดได้ไหมคะ พูดมันอย่างนี้เพราะการปรับสมดุลร่างกายอย่าไปกำหนดขวดอย่าไปกำหนดวันเพราะโยงถึงมันบอกไม่ได้ดูสิที่กินกันเดินได้เนี่ย7 วันก็ดีกันหมดแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเราบอกไม่ได้การปรับสมดุลแต่ละท่านไม่เหมือนกันนี่คือก็ข้อโต้แย้งที่เจอกันบ่อยๆไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกพูดธรรมชาตินะ โรคไตคุณหมอบอกไม่ให้ดื่มควรเชื่อหมอนี่พี่เป็นโรคไต ถ้าหมอไม่ดื่มที่เสร็จนะ พอดื่มดีแล้วหมอถามโอ้โหทำไมระบบเลือดดีลดจาก2เหลือ1เขาถามว่าไปกินอะไรมาอย่าเพ้อใช่ไหมว่าโยมหึงมันไม่ให้กินนะเดี๋ยวยาโรงพยาบาลขายไม่ได้ เข้าใจนะเห็นไหมโรคไตคุณหมอว่าไม่ให้ดื่มคนเชื่อหมอ เขาไม่ให้ดื่มหรอกถ้าดื่มแล้วมันก็ไม่ต้องฟอกแล้ว เนี่ยเอกชนไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่ยอมให้เลิกหรอกขนาดดีหมดแล้วของเสียไม่มีแล้วมันยังให้ฟอกไปเลยเห็นไหมเดี๋ยวเงินไปเข้าโรงพยาบาลนะนี่คือโรคไตเขาบอกยาหมอยังไม่หายแล้วก็ถูกสิยาหมอเป็นยาเคมีนี่เป็นยาเคมียาวิทยาศาสตร์ได้จากการสังเคราะห์ปรุงแต่งใช้เฉพาะที่เฉพาะโรคไม่มีคำว่าหายหรอกโรคแห่งความเสื่อมถ้าหายพี่ก็หายไปแล้วโรคไต เห็นไหมเอามาเพิ่งหายแล้วความดันหายหัวใจหายไปแล้วมะเร็งมันหายไปแล้วสิถูกไหมคะนี่คือมันไม่หายเพราะมันเป็นโรคแห่งความเสื่อมยาโรงพยาบาลจะไม่มียาอะไรรักษาโรคแห่งความเสื่อมกินแค่ระงับทุเลาบรรเทาหรือควบคุมหายไม่มีหายโรงพยาบาลเจ๊ถือศีลแล้วดื่มไม่ได้อ้าว ทำไมอ่ะ คำถามใครวะนี่ มันมีเหล้า ถ้าโหย่งเหิงมีเหล้ามันไม่ขึ้นทะเบียนยาโดนจับโดนปิดบริษัทไปแล้ว ถือศีลกินได้เอ้าอิสลามกินไม่ได้เห็นอิสลามนี่มันเป็นโอสถกินได้ กินได้พระชีเถรเณรกินได้หมดเลยนะนี่ เดี๋ยวนี้พวกเราเข้าใจนะหากินกับพระนะ เพราะอะไรพระป่วยเยอะใช่ไหม พระจะปวดข้อปวดเข่าถูกไหม เพราะอะไรกินก็ต้องมันจัดหวานจัดเห็นไหมร้อนก็ต้องร้อนจัดเห็นไหมแต่นั่งเข่าท่านนั่งเทศยังไม่ได้เลย เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าถือศีลดื่มได้ค่ะ อิสลามยังดื่มได้เพราะมันเป็นโอสถมันเป็นยา พระก็ดื่มได้ นะเขาไม่ใช่เอาแอลกอฮอล์เหมือนเหล้าเขาไม่ใช่เหล้าเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ทำยาเอาไปสกัดตัวยาสมุนไพรแต่ละตัวไม่ใช่เหล้าแต่เหล้าก็ปิดไปแล้วอย.ไม่ขึ้นทะเบียนยาหรอกปิดบริษัทไปแล้วเข้าใจนะ แพ้แอลกอฮอล์ไม่แพ้ละค่ะ ไอ้ที่ดื่มไปนะแล้วมีผื่นมีคันเขาไม่เรียกว่าแพ้นะ เพราะนั่นคือสารพิษสารเคมีโหย่งเหิงมันขับออกทางผิวหนังไม่ได้แพ้ยานะคะโหย่งเหิงไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีพิษและผลข้างเคียงเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเลยในรัฐเนี่ยเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์มากๆนะแต่มาดื่มโหย่งเหิงก็ไม่เห็นเป็นไรทุกวันนี้รอดตายอ่ะและหลายท่านก็ดีหมดเลยเห็นไหมคำว่าแพ้นะถ้าใครบอกว่าแพ้แอลกอฮอล์ท้าให้ดื่มโหย่งเหิงเลยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในรัฐหัวเป็นประกันเพราะเจอมาเยอะนะคะ บอกแพ้แอลกอฮอล์แพ้แอลกอฮอล์ไม่อยากซื้อมาเห็นยามันแพง ใช่ไหม ใช่ รู้ทางหนีทีไล่ของเขาซะบ้าง แนะนำใครเรามาดูกลัวมีผลข้างเคียงโหย่งเหิงเป็นพืชผักล้วนๆไม่มีพิษและผลข้างเคียงไม่ใช่ยาโรงพยาบาลยาโรงพยาบาลกินไปมีพิษและผลข้างเคียง เพราะมันเป็นยาเคมียาวิสา เห็นไหมคะเพราะนั้นโหย่งเหิงเป็นพืชผักไม่มีพิษและผลข้างเคียงถ้ามีผลข้างเคียงเมื่อไหร่บอกแล้วอย.ไม่เอาไว้หรอกนะการันตีไหมว่าหายเคยได้ยินไหม หมอยังไม่การันตีโรคของคุณเลย ว่ามันจะหายแล้วโยงเหิงเขาไม่การันตีหรอกบอกแล้วถ้าดื่มมีโอกาสดีก็ดีถ้าไม่ดื่มไม่มีโอกาส หมอยังไม่การันตีหายเรื่องฟอกไตเมื่อไหร่หายเนี่ยการันตีไหม เบาหวานเนี่ยอย่างคุณป้านี่กี่ปีแล้ว การันตีไม่หาย ไม่การันตีเพราะการันตีไม่ได้เพราะไม่มียาเลยรักษาโรคพวกนี้มันเป็นโรคแห่งความเสื่อมนั่นเองดื่มแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะมีความรับผิดชอบไหม ถามว่าหมอที่โรงพยาบาลมันรับผิดชอบคุณไหม เวลาญาติตายปั๊บเคยฟ้องร้องไหมไหนขอมือหน่อยใครที่ฟ้องร้อง เอาพ่อแม่ไปรักษาโรงพยาบาลแล้วหมอรักษากันเป็นปีๆแล้วดันมาตายฟ้องร้องหมอกันบ้างไหมเอายกมือหน่อยมีใครไหม ทำไมไม่ฟ้องร้องมันล่ะ มันรักษามาหลายปีมันต้องรับผิดชอบเพราะตายถูกไหม พอเข้าโรงพยาบาลปั๊บเซ็นยินยอมให้ทำการรักษาใบแรก พอผ่าตัดเซ็นอีกแล้วยินยอมให้ทำการผ่าตัดแล้วคุณจะฟ้องอะไรมั้ง แล้วทำไมโหย่งเหิงดื่มไปปั๊บมีอะไรปั๊บรับผิดชอบไม่รับผิดชอบ โหย่งเหิงเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบเราก็บอกยังไม่รับผิดชอบคุณเลยบอกได้คำเดียวถ้าดื่มมีโอกาสดีก็ดีถ้าไม่ดื่มไม่มีโอกาสดีคุณไม่มีบุญพูดได้เท่านี้อย่าไปการันตีอย่าไปกำหนดขวดอย่าไปกำหนดเวลานะดื่มโหย่งเหิงมันไม่เหมือนชาวบ้าน นะคะเบาหวานความดันหมอบอกว่าไม่หายก็พูดถูกไง หมอพูดถูก มีอะไรบ้างหายบอกไอ้โรคพวกนี้เป็นโรคแห่งความเสื่อมของร่างกายยาโรงพยาบาลไม่มียาอะไรรักษาหรอกเบาหวานความดันเนี่ยไม่มีหมอพูดถูก ยาโรงพยาบาลเป็นยาเคมีไม่มีหายหรอกกินแค่ระงับทุเลาบรรเทาควบคุมถ้าเป็นเบาหวานความดันกินยาคุมมาตลอดชีวิต ไม่มีความหายมีแต่โรครุมเร้ามากขึ้นเดี๋ยวก็เสียชีวิตค่ะ หมอพูดถูกแต่ถ้าเจอโหย่งเหิงมันช่วยได้หมดเลยทั้งเบาหวานความดันเนี่ย เพราะโหย่งเหิงบอกแล้วเขาจะเหมือนหมอเน้นเลย มันจะเข้าไปสำรวจว่าเราป่วยเป็นอะไรอาการตรงไหนมันไปดูแลซ่อมแซมเลยแล้วคุณจะดีขึ้นดีขึ้นคุณก็จะปิดทิ้งเลยโรคพวกนี้เพราะฉะนั้นยาโหย่งเหิงจะต่างกับยาเคมีแล้วดีกว่ายาเคมีเป็นร้อยเท่า ลูกเป็นหมอ ลูกไม่ให้กินค่ะลูกเป็นหมอ ถามว่าลูกเป็นหมอเนี่ยทำไมปล่อยให้พ่อแม่ป่วยปางตายล่ะ ทำไมปล่อยพ่อแม่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจหรือเป็นหมอทำไมต้องมาเป็นมะเร็งล่ะ เห็นไหม นี่ไง นี่คือโรคแห่งความเสื่อมบอกยาเราช่วยได้ตอนนี้ให้ดื่มซะว่าโรคพวกนี้บอกแล้วมันยากกับยาเราเป็นหมอมันก็ป่วยไปถามหมอดูสิที่หมอมาฟังนี่กินโหย่งเหิงมาทั้งนั้นแหละเพราะมันเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจ ฟอกไตอย่างนั้นเห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะ อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วอ้าวถ้ามันป่วยมันไม่ไปหาหมอเหรอ มันจะอยู่เฉยๆเหรอ ใช่ไหมแล้วมีอีกคำถามนะ เขาบอกว่าอะไรที่ในรัฐมีข้อโต้แย้งส่งมาให้ในรัฐเนี่ยเขาจะบอกว่า ไอ้นี่เขาบอกอะไรนะอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วถูกไหมคะ ไอ้ทำนองเดียวกันเนี่ยคืออยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วถ้าเขาป่วยเขาจะอยู่อย่างนั้นไหมล่ะ ถ้ามันอยู่อย่างนั้นได้ก็อยู่อย่างนั้นละดีแล้ว ใช่ไหม ไม่ต้องกินยาไม่ต้องไปหาหมอนะเพราะนั้นคุณป่วยคุณจะต้องไม่หาหมอเพราะคุณอยู่อย่างนั้นดีแล้ว ใช่ไหมถ้าคุณเป็นโรคหัวใจวายปั๊บความดันเส้นเลือดแตกไม่ต้องไปหาหมออยู่อย่างนี้ดีแล้ว ใช่ไหม ให้เขาคิดพูดย้อนให้เขาคิดเขาเรียกว่าพูดย้อนสอนนะ ยาโหย่งเหิงมีอันตรายไหมเอาถ้ามีอันตรายมันจะขึ้นทะเบียนยามาได้ยังไงถ้ามีอันตรายป่านนี้มันตายทั้งประเทศแล้ว มีแต่คนหลั่งไหลเข้ามาโหย่งเหิงไปกินทั้งนั้น คิดอะไรอยู่เนี่ยมันถามมาเนี่ย ขนาดยาหมอกินมากนี่สิอันตราย เคยได้ยินไหมหมอจะให้ยาเท่าที่เขาสั่งเท่านั้นถ้ากินเกินไปให้กินชุดหนึ่งมันเล่นแค่3ชุดทีเดียวมันก็น็อกเสียชีวิตก็มีค่ะนั่นคือยาเคมีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นยาของเราไม่มีอันตรายฉันไม่ป่วยฉันไม่กิน ฉันไม่ป่วยจะรอให้ป่วยเหรอ คุณจะรอให้ป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะ คุณกินยาหมอที่คุณต้องป่วยสถานเดียวถูกไหมคะ หมอจะถึงสั่งยาให้คุณถ้าคุณเป็นโรคปวดหัวเป็นไมเกรนไปหาหมอหมอมันให้ยาถูกเลยเป็นไมเกรนปวดหัวนี่มันให้ยาถูกแต่ถ้าคุณไม่ป่วยไปขอยาหมอกินมันสั่งให้ไหม มันจะสั่งยาอะไรล่ะเพราะคุณไม่ป่วย เพราะมันเป็นยาเคมีใช้เฉพาะที่เฉพาะโรคถ้าไม่ป่วยไม่มีโอกาสได้กินของมันหรอก แต่ถ้าโยมเหอป่วยแล้วกินได้เลยไม่ป่วยกินเพื่อป้องกันไง ป้องกันเพื่อไม่เกิดโรค ห่างไกลโรคห่างไกลหมอไงเป็นสมุนไพรที่ป้องกันโรคต้านโรคแก้โรคลดการเกิดของโรคนั้นดื่มตั้งแต่